สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม About Tech Learning Center นะครับ เจอกันแบบนี้ฮะ จันทร์แล้วก็ศุกร์นะครับ เวลาหัวค่ำนะ เราจะมาพูดคุยกันนะในเรื่องของข่าวสารอัปเดต เรื่องของตลาด Cryptocurrency นะครับ แล้วก็อย่าลืมฮะในกลุ่มนี้ฮะ About Tech นะ เราสอนในเรื่องของการทำ Day Trade โดยใช้ robot อย่าง RoyalQ ด้วยนะฮะ เทรดปลอดภัยครับ เทรดแบบ spot ไม่มีพอร์ตแตกแต่มีดอยแน่นอน ย้ำขนาดนี้แล้วนะครับ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอครับ คุณต้องใช้เงินเย็นเท่านั้น และใช้สติและความใจเย็นเท่านั้นนะฮะในการเข้ามาเทรดในทุกๆตลาดครับผม มา ก็ใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับ ดูจาก YouTube แล้วอยากเข้ากลุ่มสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะ จะมีลิงก์เข้าสู่กลุ่มใน Facebook นะครับ ก็เข้ามากันได้ แล้วก็จะมีใน Facebook ก็จะมี โพสต์ที่เป็น feature post นะฮะคือโพสต์ปักหมุดนะวิธีการสอนการทำ day trade ต่างๆ แล้วการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ สอนให้หมดเลยฮะ ไปดูกันเองได้เลยนะครับ ก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องของนี่ฮะ Bitcoin อาจโตบวกๆครับใน 2 สัปดาห์ เป็นไปได้ไหม มันมีบางกระแสเข้ามาฮะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยสงครามจะยังคุกรุ่นอยู่นะฮะแล้วก็ กราฟยังคงขึ้นขึ้นลงลงแต่ถ้าเราสังเกตดีๆฮะ ขนาดมีการถล่มกันขนาดนี้นะฮะกราฟก็ ยังไม่ได้ตกลงไปแบบต่ำกว่าหลัก 35,000 34,000 อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ลงไปขนาดนั้นนะฮะยังอยู่ประมาณเนี้ย 38,000 39,000 นะครับเคยมีคนบอกว่ามันน่าจะลงไปถึง 20,000 กว่า แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ลงไปนะครับยังอยู่ประมาณนี้แหละ 30,000 กว่าๆนะครับแล้วยังดูแล้วเหมือนจะพยายามยืนพื้นอยู่ประมาณนี้ฮะสร้างฐานอยู่ที่ 38,000 39,000 คือผมเองก็ไม่ได้เก่งเรื่องการดูกราฟอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าก็พยายามจับตาดูมันมาเรื่อยๆนะหลายๆวันติดๆกันนะครับจนมี บางคนเริ่มส่งซิกมาแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยว Bitcoin เนี่ยในช่วง 2 สัปดาห์นี้มีโอกาสนะจะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับซึ่ง จากข่าวที่ผมเคยอ่านไปเมื่อหลายวันก่อนนะฮะผ่านทาง Crypto Talk นะก็มีการคาดการณ์ว่ามันจะไปถึง 50,000 เหรียญนะครับ ก็อาจจะ เป็นไปได้หรืออาจจะทะลุนะครับที่ ตัวไฮเดิมนะที่ 60,000 กว่าเหรียญนะฮะมันก็ ต้องบอกไงเนี่ยมันเป็นได้แค่การคาดการณ์วันนี้คุณไปฟังกูรูไหนก็ตามเขาก็จะคาดการณ์ประมาณนี้ครับว่ามันไม่ขึ้นมันก็ต้องลงมันมีอยู่แค่นี้แต่เอาเป็นว่า ถ้าเป็นเราคุยกันในกลุ่มนี้ผมคาดหวังก็แล้วกันว่าราคาเนี่ยควรจะกลับไปเกิน 50,000 เหรียญได้แล้วนะครับควรจะนะอยากให้ทุกคนยิ้มได้อยากให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกดีขึ้นบ้างนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะมันไม่ควรจะ bearish นานๆควรจะ bullish ได้แล้วนะครับ ก็ลองจับตาดูครับเพราะว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับก็มี การเคลื่อนไหวของวาฬฮะในกระเป๋า Bitcoin ที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ขยับไม่ได้แตะมาเป็นหลัก10ปีอยู่ดีก็มีการโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีการโอนครับ มีการโอน Bitcoin จำนวนมากนะครับออกไปจากกระเป๋า นี่คือสิ่งที่เป็นสัญญาณที่น่าจับตามองมากครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีการที่ราคาอยู่ดีก็พุ่งพรวดไหม หรือ ไม่รู้สิอาจจะโดนทุบไหมตอบได้ยากมากครับแต่มันเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแล้วล่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย วาฬที่แบบเป็นวาฬที่แบบรุ่นเก่าเลยเนี่ยแล้วนิ่งเงียบมาเป็น10ปีเนี่ยจะขยับทำไมใช่ไหมฮะ หรือเพิ่งจะมาอยากใช้เงินอะไรตอนนี้แต่การจะใช้เงินตอนนี้ก็ไม่ควรจะต้องถอนออกมาเยอะๆใช่ไหมนี่ถอนออกมาหลักแบบโหจำนวนหลายล้านมากนะครับเป็นหลักร้อยหลักพันบิตคอยน์ขนาดนี้มันเป็นไป ถ้าบอกไงมันเป็นเรื่องที่ ต้องมี something อ่ะต้องมีอะไรบางอย่างทำให้วาฬขยับตัวแบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราจับตาดูให้ดีแล้วกันนะผมว่า ราคาอาจจะมีการพุ่งพรวดขึ้นมาแบบที่เราคาดไม่ถึงครับเพราะอะไรเพราะตลาดคริปโตมันทำแบบนี้บ่อยมากครับมันทำให้เรารู้สึกเราตายใจกับตลาดที่มันแบบแย่ลงเรื่อยๆฮะรู้สึกแย่รู้สึกชินชากับการที่กราฟมันตกเรื่อยๆบางคนก็ออกจากตลาดไปบางคนก็ โหเลิกแบบเลิกไปเลยเกลียดคริปโตไปเลยก็มีบางคนเจ๊งเนรนาดเลยก็มีแต่อยู่ดีฮะมันจะพุ่งขึ้นมามันก็พุ่งเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับแล้วพอมันพุ่งเนี่ยคนก็จะลุกขึ้นมาตื่นเต้นฮะแล้วก็เทกันเข้ามาใหม่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับในตลาดคริปโตฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใจเย็นพอเราอาจจะกลายเป็นหนึ่งคนที่โชคดีฮะที่เหรียญกลับมามูลและทำกำไรได้มหาศาลโดยที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้นะครับยังไงก็พยายามใช้สตินะครับในการเข้ามานะลงทุนในตลาดนี้ก็แล้วกันนะฮะถ้าคุณถือระยะยาวผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าความเสี่ยงเราต่ำมาก เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องมานั่งจับตามองกราฟทุกวันแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เทรดระยะสั้นนะครับในช่วงนี้ที่ตลาดกำลังมีขึ้นขึ้นลงลงแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันเป็นไซด์เวย์เนี่ย ก็ให้ระวังนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่ากราฟมันพุ่งกลับเมื่อไหร่โอ้คุณเขียวสะใจแน่นอนนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมฮะใช้เงินเย็นเท่านั้นนะครับเงินที่คุณสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้ไหวมาเทรดเท่านั้นนะครับทำ day trade ต่อให้มี robot ที่เก่งแค่ไหนแต่ถ้าเกิดคุณประมาทคุณไม่มีการทำ money management คุณก็สามารถ เครียดจนเอาตีนก่ายหน้าผากได้เช่นกันนะครับผมยังไงก็ฝากเอาไว้กันแล้วกันนะฮะสำหรับพี่น้องในกลุ่ม About Tech ของเราด้วยนะครับ วันนี้คงอัปเดตเพียงเท่านี้นะฮะได้เจอกันใหม่วันศุกร์ก็แล้วกันนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ